เสียงดังเอะอะโวยวายไปถึงปากซอยแล้ว
คุณแม่คะ คุณแม่ดูในสิ่งที่นางแก้วเกตมันทำสิคะ ลูกไม่ยอมนะคะ ลูกไม่ยอมอ่ะอิดน้ำเจิ่งนองไปหมดแล้วล่ะค่ะคุณแม่
ตาย นี่หล่อนไปทำอีท่าไหนยักษ์ถึงได้เป็นแบบนี้ล้างจานแบบไม่มีสกุลลุนชาติอีกแล้วล่ะสิ
นี่
ไม่ใช่ความผิดของดิฉันนะคะคุณหญิง คุณลิลลี่ไม่ยอมเขี่ยเศษอาหารลงถังขยะ ก็เลย
หน่อยเถียงคำไม่ตกฟาก อย่ามาเกลี้ยวกราดนะนางแก้วเกต
ตบสักฉาดเลยดีไหมคะคุณแม่
หยุดนะลิลลี่
เฮ้ย พี่เอก
ตาเอก
บ้านหลังเนี้ยผมไม่อนุญาตให้ใครทำร้ายร่างกายกันเด็ดขาด
หุ่นแซ่บมากเลยอ่ะ
แม่เป็นแล้วน้ำสงกรานต์นะเธอ อย่าไปยุ่งเรื่องเขาเลย
เขาด่ากันไฟแลบเลย
เขาด่ากันไหนพ่อดูมั้ยพ่อดูหน่อย
อุ้ย
เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหมแก้วเกต
ค่ะคุณเอก
คุณอาครับ คือเรื่องซิงค์น้ำ
ลิลลี่ไม่ยอมนะคะคุณแม่นางแก้วเกต พี่เอก
ตาเอก
คุณแม่
อะไรของแกฮะ แก้วเกต
คุณหญิงใจเย็นสิคะ
พอแล้วหยุดได้แล้วโอ้ยทำไมบ้านนี้มันปัญหาเยอะขนาดนี้เนี่ย
เธอนั่นแหละตัวปัญหา
ทานโทษนะคะมี บ้านนี้มีใครอยู่ไหมคะ
แล้วเธอน่ะเป็นใคร
อย่าบอกนะว่า
ทานน้ำค่ะ
พวกคุณสองคนมีธุระอะไรเหรอครับ
เราสองคนนะครับก็จริงๆแล้วก็อยู่ข้างบ้านของพวกคุณนั่นแหละครับ ผมคิดว่านะในส่วนของปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะเกิดจาก
จากนางแก้วเกตใช่ไหมคะ นางแก้วเกต
เพื่อเป็นการลงโทษเธอฉันไม่อนุญาตให้เธอลาหยุดไปเล่นน้ำสงกรานต์
ใจเย็นครับคุณนายแก้วเกตไม่ใช่สาเหตุของปัญหาแต่ปัญหามันเกิดจากสิงห์น้ำ สายไฟ และเก้าอี้ครับ
เจ๊เจ๊ซาลาเปาซื้อที่ไหนอะอร่อยดี
ทำเองจ้ะ
โอ้ยอยากได้อะ
อะไรกัน ของแพงอย่างเงี้ยฉันไม่ซื้อให้หรอกนะ
ราคาถูกๆเลยนะคะคุณนาย ของคุณนายก็มีนะคะ
อืม
นี่ค่ะ ถูกใจอ่ะ
แก้วเกต
คุณเอก
แขวนตรงเนี้ยสะดวกใช้จะตาย
ดีค่ะ
มือเธอจะได้ว่างสำหรับใส่แหวนไง
คุณเอก
Happy Ending
MR DIY.